ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่20กันยายนเลข5ตัวตรงออก11197 11197เลข3ตัวบนออก197 197เลข2ตัวบนออก97 97เลข2ตัวล่างออก10 10ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่20กันยายนเลข3ตัวบนออก197เลข2ตัวล่างออก10ครับพี่น้องครับขอทุกท่านโชคดีครับ